GPS ก็ได้บอกว่าซาร่ามาถึงแล้วนะคะ คุณมาถึงแล้ว มาถึงนะคะก็จะเจอป้ายเลย บ้านให้เช่านะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันคร่าวๆก่อนละกัน นี่เข้ามาพื้นที่ด้านในนะคะ ซ้ายมือ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น พื้นที่สวยๆนะคะ มาปรับปรุงนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถที่จะพักอาศัยได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ มีหลังคาไว้แล้วนะคะ หรือว่าเราจะปรับปรุงหลังคาใหม่ ก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็ใช้งบประมาณไม่เยอะ อันนี้ก็จะมีต้นตะขบนะคะ น่าจะเป็นต้นตะขบ อยู่ในบ้านนะคะร่มดี ร่มเงาดีมากๆนะคะ เดี๋ยวซาร่าพาไปดู ข้างบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาทางหน้าบ้าน พาไปดูด้านซ้ายก่อนละกัน นี่เลย บ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินรอบบ้านได้เลยนะคะ อาณาเขตภายในบ้านนะคะ พามาดูคร่าวๆกันก่อนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากดูรายละเอียดที่เยอะกว่านี้นะคะ ก็สามารถดูในคลิปเต็มได้เลย นี่ อันนี้ก็คือหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นกระจก นี่มีไฟนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ มีกำแพงอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะของตัวบ้าน ถ้าเราเข้ามาจากหน้าบ้านนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านขวานะคะ ก็สามารถมาปรับปรุงข้างบ้านนะคะ เป็นสวนหย่อมเล็กๆได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ นี่มีท่อระบายน้ำเพื่อที่จะ ให้น้ำออกได้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูกัน ก็การเดินท่อประปานะคะ ก็มีการเดินไว้รอบบ้านแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้ก็ง่ายมากๆนะคะสำหรับการรดน้ำ หรือว่าการดูแลสำหรับปลั๊กไฟ นี่ มาดูกัน สามารถแบบเปิดได้นะคะ มีไฟไหม เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูนะคะ เดี๋ยวรอช่างก่อนนะคะ ว่ายังไงตรงส่วนนี้ นี่เลย ถ้าเราอยู่หน้าบ้านนะคะ เห็นไหมคะ ว่าบ้านหลังนี้มีพื้นที่หน้าบ้านอีกเยอะมากๆเลย เหมาะมากๆนะคะ ถ้าใครจะทำโฮมออฟฟิศนะคะ ก็เหมาะมากๆ บ้านหลังนี้นะคะ ก็เปิดให้เช่าระยะยาว ก็คือมาคุยกันได้เลย อยากเช่ากี่ปีนะคะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ย ก็มีบ้านหลายหลังนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นย่านธุรกิจทั้งนั้นเลย ย่านนี้นะคะ ก็จะเป็นย่านธุรกิจ นี่ ตอนนี้มีลูกแล้วนะคะ นี่ เขาเรียกว่าลูกตะขบนะคะ อ่ะอีกลูกละกัน ลูกนั้นเหมือนมีอะไรแทะแล้ว เดี๋ยวเราจะมากินตะขบโชว์กันนะคะ นี่เลย ตะขบ อร่อยมาก ก็เป็นผลไม้พื้นบ้านนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกิน ก็ลองมาชิมได้นะคะ หรือว่าใครที่พานักท่องเที่ยวมาดูบ้านนะคะ พานักธุรกิจ จากต่างประเทศมาดูบ้าน ก็สามารถ สอนเขากินได้ ก็ลูกตะขบที่นี่ดกมาก แล้วก็มีต้นมะม่วง นี่นะคะร่มรื่นเลยทีเดียว อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นชวนชมนะคะ ดอกสีชมพูสวยมาก โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวฝากติดตามในคลิปเต็มด้วยนะคะสำหรับซอยนี้นะคะ ก็คือซอยลาซาน ซอยแบริ่ง 9ก็เข้าทาง สุขุมวิท107ก็ได้นะคะ หรือ ถ้าเกิดว่าเรามาทางศรีนครินทร์นะคะ ก็สามารถเข้าได้เหมือนกัน เพราะว่าเส้นนี้นะคะ ก็สามารถทะลุ หรือว่าสามารถตัดออกทางถนนศรีนครินทร์ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถเข้าออกได้หลายทางเลย ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าปากซอยเห็นไหมคะ ก็จะเป็นคอนโดนะคะ สุภาลัย เป็นคอนโดใหญ่ๆเลย ซึ่งที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะปรับปรุง หรือว่าขายของขายทำเป็นร้านอาหารนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ ก็เหมาะมากๆเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ในซอยนะคะ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลย ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกัน อยากดูในบ้านก่อนเหรอคะ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวซาร่าพาไปดูในบ้านกันก่อนนะคะ นี่จริงๆเราจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ แล้วก็ว่าจะ พาไปทุกคนไปดูในคลิปเต็มนะคะ แต่ว่ามีแฟนคลับอยากดูภายในบ้านนะคะ มาเลย นี่นะคะ ในไลฟ์สด อันนี้คือบรรยากาศสดๆเลยนะคะ ทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นบันได ด้านข้างนะคะ นี่มี2ขั้นนะคะ สามารถมาปรับปรุงรีโนเวทแล้วก็เช่าระยะยาวได้เลย ประตู ก็จะเป็นประตูกระจกนะคะ นี่ดึงเข้าดึงออก นะ ก็ดึงง่ายนะคะยังไม่ฝืด ประตูเนี่ยถือว่ายังใช้ได้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ยังโอเคเลยแล้วก็สำหรับด้านหน้านะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่เลยเป็นหน้าต่างกระจกแบบนี้นะคะ ใช้แบบเอื้อนเอา นี่เลย ยังเปิดได้นะคะ อาจจะมีเสียงนิดนึง แล้วก็มีมุ้งลวดอยู่แล้ว นี่ปิดกันยุงได้เลยมีผ้าม่านนะคะ ยังใช้งานได้ดีผ้าม่านแล้วก็ด้านข้าง นี่ก็จะเป็นกระจกนะคะก็จะเป็นหน้าต่างอีกบานหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้นะคะมีหน้าต่างเยอะมาก แล้วก็เย็นนะคะพอเปิดหน้าต่างสองบานแล้วเนี่ย ทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศมันเย็นเลยเย็นขึ้นนะคะ เดี๋ยวซาร่าจะเปิด มุ้งลวดไว้ด้วย นี่บรรยากาศหน้าบ้านบรรยากาศดีมากๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะคะ เข้ามานะคะก็จะเจอห้องโถง ห้องโถงตรงนี้นะคะสามารถทำเป็น ห้องนั่งดูทีวีได้นะคะแล้วก็จะมีหน้าต่างอีกเหมือนกันโอ้โหหน้าต่างเยอะมากๆนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ นี่ตรงประตูทางเข้านะคะ เดินมาเราก็จะเจอหน้าต่างเลย แล้วก็จะมีหน้าต่างอีกบานหนึ่งนะคะ ก็คือซาร่ามาบ้านหลังนี้นะคะยังไม่รู้เลยนะคะว่ามีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะคะ อ่ะเรามาดูซ้ายมือก่อนนะคะ เราก็จะเจอห้องแรกแทน นี่เรายังไม่ได้เปิดไฟนะคะเพราะว่าตอนนี้ กล้องเรายังเตรียมอยู่นะคะ นี่ไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีที่ดูดอากาศด้วยมีผ้าม่านนะคะ นี่หน้าต่างเยอะมาก1 2 3จุดเลยทีเดียวหน้าต่างนะคะแล้วก็ประตูนะคะนี่ ก็จะเป็นประตูที่แบบมีสปริงเรียกสปริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่เป็นสปริงอัตโนมัตินะคะก็คือถ้าเราเปิดเนี่ย เขาก็จะปิดเอง อันนี้ก็จะกันยุงกัน แมลงเข้ามาได้นะคะถ้าเราลืมปิดก็จะมีเขาปิดให้เลย นี่ผ้าม่านนะคะ ก็ยังใช้การได้นะคะสักนิดนึง นี่แล้วก็มีตู้เป็นตู้โชว์ตู้ใส่ของ ก็ไม่เล็กนะคะอยู่ตรงนี้ ยังใช้งานได้ดีนะคะยังเปิดได้นี่เปิดปิดได้นะคะ ถือว่าโอเคเลย ตอบโจทย์นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครมาอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่นิดนึง หรือปรับปรุงนิดนึงนะคะ นี่ใต้บันไดนะคะก็จะมีห้องเก็บของเล็กๆนี่ เนี่ย เปิดนะคะสามารถเก็บของได้ ตรงนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันนะคะ มาเราก็เจอห้องน้ำนี่นะคะสำหรับห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือจะมีดูดอากาศเห็นไหมคะมีทุกห้องเลยซึ่งมันดีมากๆนะคะ นี่ก็จะมีอ่างล้างหน้ามีสุขภัณฑ์เรียบร้อยนะคะแล้วก็ แยกเปียกแยกแห้ง ก็คือแยกเปียกแยกแห้งไว้ให้อยู่แล้ว นี่เราไม่ต้องทำเพิ่มนะคะแค่มาปรับปรุงให้มันน่าอยู่ขึ้น แล้วข้างๆห้องน้ำนะคะก็จะมีห้องเล็ก นี่เปิดไฟไว้นะคะ สำหรับบ้านไหนที่มีแม่บ้านหรือว่ามี คนรับใช้มีพี่เลี้ยงเด็ก ก็สามารถที่จะอยู่ห้องนี้ได้ อยู่ใกล้ๆห้องครัวด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีห้องนี้ เป็นห้องใหญ่เลย ห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งนะคะสำหรับด้านล่าง นี่แล้วก็มีหน้าต่างมีดูดอากาศเหมือนเดิมนะคะ ห้องนี้ก็อาจจะมีผู้สูงอายุที่เราต้องดูแลนะคะก็สามารถที่จะมาพักผ่อนห้องนี้ได้ ก็ไม่ต้องขึ้นบันไดนะคะ แล้วก็ด้านหลัง นี่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ก็จะมีพวกซิงค์อยู่แล้ว มีเคาน์เตอร์ไม่ใช่ซิงค์สิมีเคาน์เตอร์มีตู้เก็บของนะคะ นี่มีก๊อกน้ำ ก็สามารถทำครัวเล็กๆได้นะคะหรือเราจะทำครัวด้านนอก เราจะ ทำครัวไทยนะคะตอนนี้ก็มีหลังคาอยู่แล้วนะคะเราก็อาจจะแบบไปบิวด้านนอกเพื่อที่จะทำครัวไทยก็น่าจะได้ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันเลย เรามาดูปลั๊กไฟกันก่อนดีกว่าสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ นี่เลยเบเกอร์นะคะ เบเกอร์ไฟ ก็จะมีแยกเป็นสัดส่วนนะคะแต่ละห้อง ก็คือเราสามารถที่จะตัดไฟแต่ละห้องได้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน บันไดนะคะก็เป็นบันไดไม้ ก็เป็นไม้จริงนะคะก็แข็งแรงมากๆถ้าอยากให้สวยกว่านี้นะคะก็ทาสีใหม่ ก็จะเอี่ยมอ่องอรไทยเลย เมื่อกี้ด้านล่างนะคะก็จะมี3ห้องนอนนะคะ มาเรามาดูด้านบนกัน ด้านบนนี้ถือว่าแบบห้องจุกๆมากๆเลย ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ นี่เลย ท่าน นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เป็นเบดรูมของที่นี่ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เอาผ้าม่านมากั้นอีกนิดนึง หรือหาฉากหากระจกมากั้นนะคะ ก็จะแบบดีเลย น้ำก็จะไม่แบบกระเด็นออก แต่จริงๆก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่ากำแพงที่กั้นออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ กว้างมากๆเลยทีเดียว จุดเด่นที่นี่ก็จะเป็นดูดอากาศทุกห้อง อากาศก็ปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าต่าง นี่เลยเดี๋ยวจะเปิดไว้นะคะ หน้าต่าง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เปิดออกห้องนี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆ แบริ่ง ถนนแบริ่งนะคะ อยู่ใกล้ๆถนนแบริ่งเนี่ย แค่ประมาณ 50 เมตร แค่นั้นเอง ก็คือใกล้มากๆเลย เนี่ย มองเนี่ยก็คือเห็นเลย แต่ว่าพอเราเข้ามาในบ้าน เสียงไม่ดังนะคะ สงบมาก แล้วก็สำหรับห้องนี้ก็จะมีระเบียง นี่นะคะ ก็สามารถมอง
ที่ดินแปลงนี้นะคะ
ออกไปเห็นเพื่อนบ้านได้เลย ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นคอนโดนี่เลย ต้นไม้หน้าบ้านนะคะ ถ้าแต่งซะหน่อยก็จะสวยงามวิ้งวังเลยทีเดียว มีหน้าต่างนะคะ ไปเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ติดกับห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำชั้น2นะคะ ก็จะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เหมือนกัน นี่ มีแยกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอน นะคะ นี่เลย ก็ห้องไม่ใหญ่มากนะคะ อาจจะปรับปรุงเป็นห้องพระก็ได้สำหรับห้องนี้นะคะ มีหน้าต่าง แล้วก็ห้องนี้ ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่ง
ที่ดินแปลงนี้นะคะเจ้าของที่ดินนะคะก็เปิดขายอยู่ที่ไร่หนึ่งแค่
สามารถเปิดประตูนะคะออกระเบียงด้านหลังได้
500,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ติด
สำหรับเจ้าของบ้านเก่าที่นี่นะคะ ก็เน้นความโปร่งนี่ ความสบายนะคะ เห็นไหมคะว่าบรรยากาศดีมากๆเลย ด้านหลังบ้าน อันนี้คือบรรยากาศหลังบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟ เห็นไหม แค่เราเปิดบ้านออกมานะคะ เราก็จะเจอร้านกาแฟสวยๆ เป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ เป็นสังคมแบบดีมากๆที่นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกัน นี่เลยอีกห้องนึง ของชั้น2นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะก็จะมีหน้าต่าง2บานเหมือนกัน บรรยากาศโปร่งสบายนะคะ วิวหลังบ้านนะคะก็จะเป็น คาเฟ่เหมือนเดิม สวยมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็จะมีมุมเล็กๆตรงนี้เลยเห็นไหมคะมันจะมีบันไดขึ้นนะคะ คล้ายๆว่าจะมีชั้น3แต่ว่าไม่ใช่ชั้น3นะคะ นี่มุมนี้ถ้าใครมีลูกมีหลานนะคะก็สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นได้เลยชิลๆนะคะ นี่มานั่งเล่นมุมนี้ได้เลย หาโซฟาเล็กๆนะคะมานั่ง ก็จะน่าอยู่มากๆนะคะ บ้านน่ารักมากเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเต็ม ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูไลฟ์นี้กันจนจบนะคะถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์นี้แล้วนะคะก็ฝากติดตามคลิปเต็มด้วยนะคะในช่อง YouTube พาดูที่นะคะหรือถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะคะก็สามารถพิมพ์คำว่าพาดูที่ใน Google ได้เลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเจอช่องทางนะคะสำหรับติดต่อซาร่าแล้วก็ทีมงานนะคะถ้าเกิดว่าสนใจติดต่อจะทำโฆษณา เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าโฆษณาต่างๆนะคะสามารถติดต่อซาร่าได้เลยนะคะ เบอร์ 0615625497 นะคะก็จะเจอทีมงานของพาดูที่ ถ้าเกิดว่าใครนะคะขายทรัพย์ไม่ได้นะคะติดป้ายมาแล้ว1ปี2ปี3ปีถึง10ปีนะคะยังขายไม่ได้สามารถติดต่อทีมงานเราได้นะคะจะไม่ได้ใช้บริการไม่เป็นไรนะคะสามารถที่จะโทรมาปรึกษาก่อนได้ ทีมงานของเรานะคะยินดีที่จะให้คำปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะเรายินดีมากๆเลยที่จะแนะนำ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะไปทำตามขั้นตอนที่เราแนะนำแล้วนะคะยังทำไม่ได้หรือว่ายังทำไม่สำเร็จนะคะพาดูที่ก็ยินดีนะคะที่จะเป็นสื่อกลางที่จะเชื่อมโยงทุกโอกาสการซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์ให้กับทุกๆคนนะคะทีมงานของเรานะคะก็ยินดี ทีมงานของเราก็ตอนนี้ก็มีแพ็กเกจใหม่ๆนะคะมี option ใหม่ๆมีแบบ feature ใหม่ๆที่มาทำ มาโปรโมทให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็ ทีมของเราก็มีกลุ่ม Facebook นะคะ มากกว่า 1,000 กลุ่มเลยทีเดียว ที่มาบริการทุกๆคนนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าของพาดูที่นะคะทุกคนเนี่ยเราจะมีการ rerun คลิปให้ด้วยนะคะโอเคก็อย่าลืมติดตามพาดูที่ด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะซาร่า ก็จะต้องปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปเต็มกันเพราะตอนนี้ทีมงานเราเตรียมกล้อง เสร็จแล้วนะคะ นี่เลย ตอนนี้ทีมงานเราเดี๋ยวเราพาไปแนะนำทีมงานหน่อย ก่อนที่จะลงไลฟ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ซอยแบริ่ง 9
แบริ่งซอย 9
บางนาใต้เขตบางนา
อยู่ใกล้ ถนนแบริ่งไหมตรงเนี้ย
50 เมตร
50 เมตรเอง
จากปากซอย50 เมตร
จากปากซอยนะคะบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศดีครับน่ามาเช่าอยู่
เหมาะนะคะเหมาะมากๆ
ใครมาก็ น่าจะชอบ น่าจะชอบเลยล่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราสองคนไปถ่ายทำคลิปเต็ม ให้เพื่อนๆดู
ได้ครับ
โอเคบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ GPS ก็ได้บอกว่าซาร่ามาถึงแล้วนะคะคุณมาถึงแล้ว มาถึงนะคะก็จะเจอป้ายเลย บ้านให้เช่านะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันคร่าวๆก่อนละกัน นี่เข้ามาพื้นที่ด้านในนะคะซ้ายมือ